สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันวันเสาร์นะคะ วันนี้พบกับช่องฮักแฮงสไตล์จ้ะ เช้าวัน เสาร์เนาะวันสุดสัปดาห์ของวันทำงาน เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปขายหอยหนึ่งวันค่ะ ไปดูว่าวันนี้เราจะสวมวิญญาณเป็นแม่ค้านะคะ จะขายหอยได้กี่กิโลค่ะจะไปลุ้นไปค่ะหอย
เล็กนะ
อะไรคะแม่
พี่เล็กพี่เล็ก
พี่เล็ก
ใครใครใครของใครบ้าง
อ่ะใครสั่งไว้หยิบเลยค่ะหยิบเลย
นี่ของพี่นะ
แม่สองโล
จ้า
พี่จ่ายเลยก็ได้แล้วแต่
แล้วแต่ใครจะจ่ายก็จ่าย แบงค์พันนะ ค่อยมีของ
เดี๋ยวค่อยโอนมาก็ได้ไปกลับบ้านก่อน
ยี่
หอยค่ะหอย
สิบสามโลพี่เบา
อะไรนะ
ยี่สิบสามโลเนาะ
ใช่ใช่
ถุงละโลใช่ไหม
ใช่ถุงละโล
จ้า
โอเค หยิบเลยค่ะพี่แพงหยิบเลยค่ะถุงละโลค่ะ
ถุงละโลเหรอ
พ่อหนึ่งโล
ห้าหนึ่งโล
หยิบเลยค่ะหยิบเลยค่ะ เหลืออีกไม่กี่โลแล้วขอบคุณค่ะ หอยแครง หอยแครงค่ะเจ๊
บ๊ายบาย
ฮะ เนี่ยเหลือสามโลสามโลสุดท้ายแล้วค่ะ
เอาไม่กี่โลนึง
อ่ะพี่บามโลหนึ่งพี่มากี่โล อ่ะ
เท่าไหร่คะ
ร้อยสี่สิบค่ะ พี่บามเลือก
ใครเอามาขายว่าคอยบายบ่าวไอ้บ่าวมันเอาไปเอามาจากไหน
<laughs> ไม่ได้จะเอาไม่ได้จะเอามาจากมหาชัย <laughs> เอามาจากนี่
เจ้าหยานเนี่ย
อืม
ไม่มีของใครนะพี่เบา
ฮะ
ไม่มีของใครนะ
ไม่มีไม่มี
แถวเฮาก็สิมีอยู่แล้วแต่มันบ่ทันออกอาการแต่ว่า
เออ เหลือสองโลสุดท้ายแล้วค่ะ
อ่ะแล้วเดินเอาไปแล้วเหรอ
เหลือของน้องตาโลสุด โลสุดท้ายป้าดขายดีขายดี ขายเกลี้ยงภายในห้านาทีเลย ไปแล้วกลับบ้านแล้วจ้า ขายหอยหมดเรียบร้อยพี่น้องยี่สิบห้ากิโลภายในห้านาทีขายหมดเรียบร้อยนะคะ นี่ก็ลูกค้าเราคนหนึ่ง สองโล <laughs> พี่ไม้ไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกิน ไป สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ขายดีมาก ไปไปไปเลิกงานแล้วก็เดี๋ยวแวะมาของน้องชายจะแป๊บหนึ่งพี่น้องมาแวะกิน ส้มตำก่อนจะข้าว เมื่อกี้ขายดีแฮง
เนี่ยกุญแจไอเนี่ย
หอยแครงยี่สิบห้ากิโลขายหมดแวบ ภายในหานาทีหูยขายดีค่ะ มาอย่างตีขายเงินเส้นนะจ้าขายดีขายดีค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวกูซูนอันนี้ก็อีหลุดออกเบิร์ดด้วยนะ เมื่อกี้ขายไม่ได้
แม่มากินตำบักสมอยู่ห้องน้องชายพี่น้องมาเฮ็ด
ใช่หรือเปล่า
หอยห่อ
ไม่ไอ้บิ๊กมันก็ขายยากอย่างนี้เลย
ตำเมี่ยงหอยห่อ
มันทำอย่างนี้เลยมันทำไม่ได้
เดี๋ยวไปกินน้ำกันเด้อวันนี้เด้อเดี๋ยวรอน้องชายก่อนเขาไปซื้อของอยู่พี่น้องเอ๋ย
ที่จังหวะ เนี่ย เนี่ยตึบเลยมันต้องไปทำใหม่แล้ว
คุณ ระวังรอเฮาบ่ส้มสวนผักเขาก่อน
เกินมัน
สวนผักค่ะแม่เพิ่นปลูกคะน้าไว้ คะน้า มันสิใหญ่ให้กินบ่บุนี่เบิ่ง <laughs> พริกก็มีนะคะพริกใบกะเพรา คะน้าต้นงามๆ
มันต้องหยอดน้ำมันหรือเปล่าพี่ ใช่ไหม
บรรยากาศหลังห้องก็สิประมาณนี้เนาะ ธรรมชาติป่าดงดิบจักหน่อย <laughs> อะไรพี่น้อง มาลวกหอยลวกหอย เอาซุปกันได้
อืม
เอาซุปกันได้บอก
เอา บ่ให้มีเลือดอ่ะพอดีพอดีเออ
<laughs>
มันบอกว่าบ่ให้มี
บ่กิน บ่กินแบบเลือดสาดเอาตัวเน่าออกน้ำเออ เอ
กินได้หรอก
ลวกหอยลวกหอย
กินได้เบิดนะ
โคเลมันลงน้ำจักหน่อย
เอาไปของใครอย่างเลย
ลวกหอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว วุ่นแผนกตำน้ำจิ้มน้องน้ำคนสวยเจ้าเก่าเจ้าเดิมน้องเนยลวกหอยแล้วเมื่อกี้ มาวันนี้เขาสิแซ่บกันเด้อมื้อนี้ เมนูอย่างเนย เมนูอย่าง
อะไรคืออื่นอย่างวะเมี่ยงปลา
<laughs> เมนูอะไรน้ำ
เมี่ยงปลาเมี่ยงหอย
เมนูเมี่ยงปลา อู้เป็นแต่แซ่บค่ะอีหลี หอยตัวบางใหญ่ดู หอยตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ย
จ้า
อ่ะวันนี้มาแซ่บล้อน้องน้ำตำน้ำจิ้มแล้วแล้วแล้วเขาก็สิโซ้ยกันเลย ปลาเผาปลาเผา น้ำจิ้มปลาเผา สารพัดผักนะคะ หอยแครงตัวอ้วนๆ เฮ้
พาเรื่องผลงานกวางตุ้งกับ
โอ้ยหมูสามสัน หมูสามชั้น นี่ละ กินแล้วค่อยลด
อืม แล้วมันเลิกไปไหนกับบ่หลายดอก
อือ อันนี้กินกับห่อเมียงน้ำจิ้มแซ่บๆป้าเด้อไอ้บอยกำลังแบ่งหอยอยู่ ปลาเผาหอยแครง น้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆ
อืม ลูกแบบนี้ลูกแบบนี้
เอาพี่เก๋
อืม
ใส่เปียก
วันนี้วันเสาร์เนาะ
มาจ้าบัดทีนี้พี่น้องมากินนำกันจ้า มื้อนี้ก็วันเสาร์ยามมื้อแลงเนาะ ก็มาโฮมพี่โฮมน้องมากินนำกันเนาะพี่น้อง จั่งใดก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สำหรับวันนี้สวัสดีจ้า